Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารัก มากับก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูอู้หูใครกันมาส่งข้อความน่ารักน่ารักถึงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดข้าวปุ้นสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้5 บาท10 บาทนะคะเพื่อนๆค่ะหรือจะจ่ายค่าครูด้วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยได้ทำคลิปน่ารัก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 แบบนี้ ต่อไปต่อไปแล้วต่อไปนะคะ แล้วอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันทาง Facebook และ Instagram นะคะเพื่อนๆค่ะ สามารถติดตามแม่มดข้าวปุ้นได้อีก 2 ช่องทาง และถ้าสนใจจะดูดวงกับแม่มดข้าวปุ้นก็แอดไลน์เข้ามาแล้วกันนะคะ ช่วงนี้แม่มดข้าวปุ้นจะว่างแค่ดูดวงแบบว่า ถามตอบอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพิมพ์คำถามทิ้งไว้นะคะ แล้วแม่มดก็จะมาตอบนะคะ อาจจะไม่ได้รับคุยส่วนตัวในช่วงเวลานี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่แม่มดเปิดรับคุยส่วนตัวเดี๋ยว จะบอกอีกที่หนึ่งละกัน เพราะคนทักมาขอดูส่วนตัวเยอะมากเลย แต่แม่มดไม่ได้มี เวลาว่างพอที่จะแบบนั่งคุยกับใครส่วนตัวนะคะ เพราะแม่มดก็จะใช้เวลาว่าง แค่บางช่วงที่จะมาซับไพ่หรือดูดวง ให้สำหรับคนที่เข้ามาดูดวงแบบ พิมพ์ถามตอบอะเนาะ โอเคมาเช็คที่ความสัมพันธ์ก่อนเลยกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขอดูความสัมพันธ์ก่อน ถ้าความสัมพันธ์มันใช่จริตมันได้นั่นแปลว่าเป็นข้อความของคุณ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ใช่จริตมัน ไม่ได้ มันแปลว่าไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้อความของเพื่อนนะคะ แต่มันเป็นข้อความของเพื่อนนะคะเพื่อนๆ โอเค ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ ถ้ามันไม่ตรงมันไม่ดีต่อใจเพื่อนๆก็ไม่ต้องเก็บกลับไปนะคะ เพราะมันเป็นเพียงพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเวลานี้ สาธุสาธุสาธุ สามถ้วยนะคะ Princess Queen ไม้ The Hangman The Temperance King ไม้ ใต้สำรับเป็น2เหรียญเขาเพิ่งเปิดเพลินด้วย <laughs> โอเคไพ่มันอยากออก มันทำให้ข้าวปุ้นดูเบอร์เบอร์และเพลินๆนะคะ วันนี้ไพ่อยู่ดีๆก็ออกมาทุกที่จะแบบเปิด5ใบ แต่สำหรับ1ใบเป็น6 อันนี้เปิด6ใบ แต่สำหรับเป็น7 7 7ใบเฉยเลย แต่แต่แต่ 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 แต่แต่คุณและเขาเป็นเนื้อคู่ตุลางามนะคะ ควีนไม้กับคิงไม้นะคะ ดูไพ่ ขึ้นมาคู่กันแบบนี้ก็คือ soulmate นั่นเอง คุณกับเขามี energy ของความเป็น soulmate นะคะ ต่างคนต่างทำงานเก่ง ทำงานเก่งกันทั้งคู่เลยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ King ไม้กับ Queen ไม้ Queen ไม้คือบรรดา Queen ที่ มีเสน่ห์ที่สุด นะ มีเสน่ห์มากๆ sex appeal สูง ทำงานก็เก่ง พูดจาฉะฉาน ทำอะไรก็เก่ง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ส่วนเขาล่ะ นะ King ไม้คนนี้ก็มีเสน่ห์เหมือนกัน เสน่ห์ของพวกคุณสองคนนี้พอๆกันเลย ความพาว ความแบบ เอ้ย ความมีอีโก้ ความมีแบบ ความแบบอ๋อฉันมีดีอ่ะ มันไม่เชิง จะบอกมีอีโก้ก็ไม่ได้นะ มีความแบบต่างคนต่างมีดีของตัวเองมากๆ หน้าที่การงานก็ดีค่ะ คุณสองคนนี้อยู่ในระดับผู้นำผู้บริหารได้เลยนะ ทั้งคู่เลยนะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะทำธุรกิจส่วนตัว เขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้ค่ะ มีทาสบริวาร มีสมุน มีลูกน้องอะ ความสัมพันธ์ คุณและเขาต่างคิดว่าเป็นเนื้อคู่กัน คุณก็รู้สึกแบบนั้นกับเขา ลึกๆเขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสองเหรียญเกิดขึ้นมันคือการสร้าง balance มันคือการ ควบคุมสถานการณ์ มันคือการแบบ นะเพื่อน เขาพูดว่าคุณสองคนมีการเอาการออกจากหัวไม่ได้ด้วย โอเค ขอมาแยก energy นะ ทีนี้มาแยก energy ของคุณก่อน ตัวคุณ เป็นควีนไม้ คนสวย คนแซ่บ คนแบบ มีเสน่ห์ ควีนไม้ ขึ้นกับ The High Priestess คือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์น่าค้นหาลึกลับซับซ้อน เจ้าแห่งเสน่ห์ ดวงจันทร์ นะ ราชินีพระจันทร์ มีความกลางวันกลางคืน มีความแบบผีเสื้อราตรี ทำงานก็เก่ง เสน่ห์ก็เยอะ ล้นหลาม ล้นเหลือเลย แถม เป็นคนน่ารักสดใส เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ ชอบเข้าสังคมด้วย ชอบดื่มก็ได้ สายปาร์ตี้นะคุณนะ อ่าฮะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ สามถ้วย น่าจะเป็นคนในกลุ่มเดียวกันไหม เพื่อนกลุ่มเดียวกัน มีสังคมเดียวกัน หรือทำงานที่เดียวกันได้นะคะ ตัวคุณเนี่ย ตอนนี้ลึกลับแล้ว เข้ากลีบเมฆไปแล้ว เป็นคนที่ดู น่าค้นหา มีเสน่ห์มากๆ น่าค้นหามากๆ เขาพูดย้ำคำว่าเสน่ห์ เพราะกองเนี้ยมันขึ้น ก็คลิปเนี้ยมันขึ้นเกี่ยวกับ เสน่ห์ที่มันล้นมากๆ ใน energy ของตัวคุณนะ หรือคุณไปสลับฝั่งกันก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูฝั่งของเขา เสน่ห์ของเขาก็มีความพราวไม่แพ้กันจากคุณหรอกนะ แต่เขาเครียดนะ ความรู้สึกของเขาเขาเครียดมากๆเลยอะดูดิ เขาเครียดมากมาก เขาน่าจะเครียดเรื่องคุณอะแล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามในความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าหรือเปล่าคุณกับเขานะคะ มีความห่างไกลกัน มีความไม่คืบหน้า มีความแบบ ถูกแช่แข็ง มีความห้อยหัวต่องแต่ง แล้วก็คิดทบทวนอยู่ความรู้สึกอย่างนี้นะ เนี่ย เขาอะเครียด แต่คุณดูสนุกสนานมากเลยอะ ดูดิ เขาทำงานเครียดมาก แต่คุณลันลาลันลา energy เอ้ย ฝั่งคุณตอนนี้ มีอารมณ์แบบ ของความ น่ารัก สดใส สนุกสนาน energy แบบไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนบ้าง ไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง แต่ฝั่งเขาคือทำแต่งาน งานแล้วก็งานแล้วก็งาน งานแล้วก็งานแล้วก็งานอย่างเดียว ในระหว่างที่เขา ว่างเว้นจากการทำงาน ก็คิดถึงคุณ คิดถึงคุณ นะคะ เพราะคุณเป็น The Sun โอ้ย The Star ขึ้นมาคู่กันด้วย คุณเป็น The Sun แล้วก็เป็น The Star ด้วย นะคะ Energy ดีมาก ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ในอนาคต The Tower นะคะ ในอนาคตน่าจะ อาจจะได้พบได้เจอกันเร็วๆนี้แหละ หรือเป็นความสัมพันธ์เก่าๆของคุณที่มันจบกันไปแบบกระทันหันไหม ไม่ได้ลำไม่ได้ลาตกเครื่องบินกันละเนระนาดเลยกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง นะคะ วันนี้แม่มดอ่านไพ่แบบดูหง่อยๆไหมเพื่อน ถ้าความสัมพันธ์มันประมาณเนี้ยไปกันต่อ แต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ใช่ ก็คิดว่าเป็นนิทานนะคะ โอเค มา ฟังข้อความของเขาหน่อย แม่มดง่วงเพื่อน แต่แม่มดก็อยากส่งพลังงานน่ารักน่ารัก มีลูกดวงมาทวงคลิปก๊อกก๊อกก๊อกแม่มดไม่ได้อัดก๊อกก๊อกก๊อกหลายวันแล้วนะ แม่มดก็ต้องทำค่ะ ไม่ได้เดี๋ยวลูกดวงด่าแม่มด โอเค แม้แม่มดจะง่วงแค่ไหนก็ตามนะคะ แม่มดก็จะทำ ประมาณนี้ โห จะใช้คำว่าประมาณนี้เยอะด้วย สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณวันนี้เขาอยากจะพูดเยอะจังเลยอะ แล้วตัวแม่มดตอนนี้ก็แบบ แบตจะหมดละ <laughs> สิ่งที่เขาต้องการจะบอก เดวิลเลยเหรอ เธอ ไม่ไหวว่ะ เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ ออกจากหัวไม่ได้ไม่พอ เราขอโทษจริงๆนะ เราอดคิดเรื่องแบบนั้นกับเธอไม่ได้ อดคิดเรื่อง 18 บวกกับเธอไม่ได้ เธอมาอยู่ในหัวของเราไม่พอ เธอยังมาทำให้เรา พิศวาสในตัวเธอ อยากได้ ร่างกายเธอ คิดถึงเธอแล้วเราก็ มีอารมณ์อะโทษที <laughs> สีไม้ เพราะว่า twin flame ใช่ไหม มันเลยทำให้เราสองคนเป็นแบบเนี้ย มันทำให้ เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ เธอก็เป็นเหมือนกันกับเราสินะ เพราะว่าเราเป็น twin flame กัน การที่ ลุ่มหลงเธอขนาดเนี้ย คิดถึงแต่เธอขนาดเนี้ย เพราะว่าอนาคตของเราสองคนยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน แต่งงานกัน เป็นคนรักกันใช่ไหม ตอนเนี้ย เรามีไฟมากเลยนะ มีไฟที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะกระชับความสัมพันธ์ให้มัน แนบแน่นกว่านี้ เราอยากเจอเธอนะ 6ถ้วย เพราะเราเชื่อแล้วว่าเธอกับเราเป็น คู่รักในอดีตชาติ แม้เราสองคนจะมีความต่าง อายุเรามันต่างกันมากๆ ฐานะเราก็ต่าง อะไรมันก็ต่างไปหมด แต่ทำไงได้ เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ เธอดันเป็น twin flame เป็น soulmate ของเรา เป็นคนรักเก่า ที่เกิดมาคู่กันแล้วหลายภพหลายชาติ แบบนั้นใช่ไหม โทษที เราไม่สามารถ ตัดจิตตัดใจจากเธอได้จริงๆอ่ะ เราพยายามแล้วนะ พยายามเทเธอ พยายามตัดความรู้สึก พยายามไม่ติดต่อสื่อสาร ไม่ส่องเธอ ไม่สนใจเธอ ไม่อะไรแล้ว แต่ มันทำไม่ได้ เพราะ เรารักเธอ The Lover เราคิดว่าเรารักเธอ แล้วเราก็รู้ว่า มันจบไปแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันอุปสรรคมันเยอะด้วย เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้มีแค่เราสองคนน่ะ มันเหมือนมันมีบุคคลอื่นมากมาย ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ปัญหามันเยอะ ปัญหามันเยอะมากจริงๆ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ คู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันนี่ เราอยากปลูกต้นรักกับเธอนะ ปลูกกุหลาบ ด้วยกัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ อยากเริ่มต้นไปด้วยกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน พอพูดคำว่าครอบครัว10เหรียญ เราอยาก มีครอบครัวกับเธอนะ อยากให้เธอเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกของเรา เราเชื่อว่าดวงชะตาของเราสองคนน่ะ ถ้าอยู่ด้วยกันน่ะ มันจะแบบส่งเสริมกันและกันให้มีความสุข ครอบครัวก็อบอุ่น มีลูกที่น่ารัก ไม่ว่าจะหน้าที่การงานการเงิน เราเชื่อว่าถ้าเรามีเธออยู่ในชีวิตอะ ชีวิตเราจะดีและเพอร์เฟกต์มากๆ เธอทำให้เรา ไปไหนไม่ได้ เธอเหมือนเป็นพวกแม่มดพ่อมดอะเหมือนยายแม่มดข้าวปุ้นเลย เธอเหมือนเสกเวทมนต์ใส่เราอะ ให้เรา ตัดจิตตัดใจจากเธอไม่ได้ คำพูดของเธอ พฤติกรรมของเธอ สิ่งที่เธอทำ มันยังจำได้ทุกอย่างอยู่เลยอะ แม้ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ตาม แต่เราก็ไม่รู้อะเรา ตัดเธอไม่ได้ มันยังจำทุกรายละเอียด จำทุกๆอย่าง เราไม่เคยจำใครแบบเนี้ยเหมือนเธอมาก่อน และไม่เคยมีใครทำแบบเนี้ย ได้เท่าเธอด้วย ใบสุดท้าย ขอได้ไหม เหรียญนั้นน่ะ ที่เธอถืออยู่อ่ะ มันเป็นกล่องดวงใจของเธอหรือเปล่า ฮะ แม่สาวน้อย เรา ขอ เหรียญความรักที่เธอเก็บไว้ ความรักครั้งนี้ ที่เธอจะยื่นให้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร แต่เราหวังนะ ว่าต้องเป็นเรา ที่เธอจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆของเธอ หรือเธอยังจะเก็บความรู้สึกดีๆไว้ให้เราเพียงคนเดียว ประมาณนี้ค่ะ ดูแบบเขา in love มากเลยนะ และเขาเชื่อว่าคุณเป็นเนื้อคู่ตุลางันของเขา โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะแม่มดขบุนมาส่งพลังงานน่ารักน่ารักแบบง่วงๆแบบนี้แล้วกัน นะคะหวังเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเพื่อนแม่มดง่วง ฝันดีนะคะ